คือพอพบหมอ หมอก็อธิบายให้ฟังว่าเราคงจะต้องเจาะเลือดตรวจกัน เพราะว่าอาการหลายๆอย่างมันก็ใกล้เคียงกับโรค เอส แอล อี แล้วหมอก็ให้ตรวจโรครูมาตอยด์ด้วย คือเราตรวจเลือดเยอะมาก ผลสรุปออกมาหมอก็อธิบายให้ฟังว่า เอส แอล อี คือโรคที่ภูมิคุ้มกันของตัวเราเองเนี่ยทำลายอวัยวะต่างๆ ระบบต่างๆในร่างกาย ซึ่งจะมีอาการบ่งชี้ สิบ ข้อ ถ้าเราผิดปกติ สี่ ใน สิบ หรือ สาม ใน สิบ ก็สามารถสรุปได้ว่าเป็น เอส แอล อี ก็ต้องมาดูก่อนว่าไปที่ระบบไหนบ้าง แต่ของเราอ่ะมันไม่ถึง แล้วรูมาตอยด์ก็ไม่ใช่ สิ่งที่พบจากอาการผิดปกติและผลเลือดของเราก็คือระบบภูมิคุ้มกัน มันทำลายระบบข้อต่างๆในร่างกาย ซึ่งโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีเยอะมาก มันไม่ได้มีแค่ เอส แอล อี อย่างเดียว โรคของเราเนี่ยเรียกง่ายๆก็คือโรคสปอนดี้ พอชื่อเต็มๆเนี่ยหมออ่านให้ฟังก็จำไม่ได้ เลยถามหมอว่าแล้วถ้าภาษาไทยมีชื่อเรียกไหมคะ ถ้าชื่อไทยก็น่าจะคือโรคข้อและกระดูกสันหลังอักเสบ หมอก็เริ่มจากให้กินยาปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้มันลดลง ยาที่เรากินเป็นยากลุ่มซัลฟานะ ไม่ใช่สเตียรอยด์ หมอบอกว่าจุดสำคัญก็คือเราต้องปรับพฤติกรรม ให้ไปสังเกตตัวเองว่าทำอะไรแล้วปวด กินอะไรแล้วปวด ก็ให้หยุดให้เลิก และมีข้อห้ามมายาวอีกเป็นหางว่าไว้มาเล่าให้ฟังต่อ